แม่ไม่อยากให้ทุกคนอยู่กับความทุกข์เลยนะ ความทุกข์เนี่ยมีไว้ให้เรารู้ว่าความทุกข์มาและแสนเจ็บปวด แต่เรามีหน้าที่รีบออกจากความทุกข์ให้เร็วที่สุด ถ้าหากว่าเราอ่ะไม่รู้จักที่จะสะบัด และหนีออกจากความทุกข์หรือดิ้นรนที่จะพ้นทุกข์ เราก็จะตกเป็นทาสความทุกข์ที่เราหนีไม่ได้ แล้วความทุกข์ก็ซ้ำซากจำเจเป็นเรื่องเก่าๆที่เราเคยจมอยู่ ทำไมเราไม่ปลอบใจตัวเราเอง ทำไมเราไม่รีบทำความเข้าใจให้เร็วที่สุด ในเรื่องราวต่างๆ ถึงแม้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไม่ได้ แต่มีพลังงานอย่างอื่นไหม มีเรื่องราวอื่นไหมให้เราชื่นใจ แม่อยากให้ทุกคนชื่นใจกับสิ่งที่พอมี เพื่อเป็นรางวัลให้ใจตัวเองบ้าง ในวันนี้ที่ใจจมแช่ ความรู้สึกของเราจะสูญเสียและเสียเวลา เสียกำลังใจ ทำให้เราตื่นฟื้นได้ยากเหลือเกิน แล้วก็มีแต่น้ำตาเป็นเพื่อนเท่านั้น แม่อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุด จิตที่ปฏิเสธหรือยอมรับช้า มันก็จะทำให้เราชอกช้ำยาวนานเหลือเกิน และเวลาเหล่านี้เป็นเวลาแห่งนรกทางใจที่สุด ในเมื่อเราหนีไม่ได้ แต่ให้เราหารางวัลให้ใจตัวเราเองที่เป็นความแช่มชื่นที่เราพอจะหาได้ ตรงไหนอย่างไร ให้อิงอาศัยภพนั้นเพื่อเอาใจไปฝากอยู่บ้าง ได้ละเว้นได้หยุดจากความทรงจำหรือภาพที่ต้องจำเจอยู่ทุกวัน แม่ขอให้กำลังใจทุกๆคนที่จมอยู่กับความทุกข์ ให้ลุกขึ้นให้ได้ ทำใจให้เร็ว และให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะ ชีวิตของเราเกิดมาหนุนเนื่องด้วยกรรมเก่าจริงๆ บางทีเรารู้สึกว่าเราทำกรรมปัจจุบันนี่ดีแล้ว แต่ทำไมกรรมเก่ายังไม่หมดเสียที นี่ก็เป็นเพราะเรื่องของอดีตกรรมที่เราจะต้องชดใช้นั่นเอง แต่ไม่เป็นไรนะ วันใดที่เรากำลังชอกช้ำระจับระกำใจ นั่นคือวันแห่งการเพิ่มบุญบารมี แต่วันใดที่เรามีความสุขใจกลับกลายเป็นวันที่เราเสวยกับวิบากดีที่มีอยู่เสวยบุญเก่าที่มีอยู่ แม่จึงอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าชีวิตเราอาจจะเจ็บปวดบ้าง อาจจะเจ็บปวดมากกว่าความสุข แต่ขอให้เรามีรางวัล มีสิ่งดีๆ มีภพ มีที่อยู่ของใจอะไรบางอย่างให้ตัวเองนะคะ